สวัสดีครับ ผมภมรชัยอภิชาติประคันครับ Pamornchai Supply ครับ เชื่อไหมครับว่า เรื่องบางเรื่องมักจะเกิดจากเรื่องเล็กๆเสมอ สามสิบ ปีก่อนนั้น ผมเกิดความประทับใจในนกตัวหนึ่ง นกแก้วมาคอในขณะที่ผมพบเขาโดยบังเอิญทำให้เกิดความสนใจและอยากศึกษาอย่างแท้จริง เมื่อศึกษา ก็จะยิ่งรู้ว่าการเลี้ยงนกในยุคนั้นมีอยู่แค่สองประเภท ประเภทที่หนึ่งคือเลี้ยงเพื่อสร้างบารมี และอีกประเภทหนึ่งคือ เลี้ยงเพื่อเอาไปขายให้กับคนมีบารมี ดังนั้นการเลี้ยงนกในสมัยนั้นจึงขึ้นอยู่กับการที่เราเลี้ยงเพื่อหลักธุรกิจอย่างแท้จริง สุขภาพสัตว์ สวัสดิภาพสัตว์ในยุคนั้นจึงขึ้นอยู่กับราคาและมูลค่าที่เป็นมูลค่าทางการเงินของนกตัวนั้นๆ สำหรับผมแล้วผมมองว่าเป็นปัญหา จึงได้มีการริเริ่มส่งเสริมให้คนเลี้ยงนกเพื่อฝึกฝนความสามารถ เพราะผมเชื่อว่าการฝึกฝนความสามารถนั้น จะเป็นหนทางให้เกิดความรักที่แท้จริงกับนก
อย่าลืมว่าเราทำทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับก็เพื่อเรื่องของสวัสดิภาพสัตว์ นะครับ แต่สวัสดิภาพสัตว์นั้นก็เพื่อสวัสดิภาพคนนะครับ สุดท้ายก็ไม่พ้นคน ดังนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสัตวแพทย์หรือว่าผู้ที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ Exotic Pet ทุกท่านนะครับก็จะมีส่วนที่จะช่วยให้เกิดความสุขไม่ว่าจะเป็นของเจ้าของสัตว์แล้วก็ตัวสัตว์เอง
การจัดการแข่งขัน Tame Bird Contest จึงเกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยเมื่อประมาณ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ในครั้งนั้นเราได้รับผลกระทบที่ดีมากๆในการสร้างจิตสำนึกต่อคุณภาพชีวิตของนกให้กับผู้เลี้ยง แต่แน่นอนครับในยุคนั้นคนไม่ค่อยเข้าใจ การจัดการแข่งขัน Tame Bird จึงมีแค่ครั้งเดียว ซึ่งเป็นครั้งแรกและครั้งเดียว เรายังไม่จบครับ Pamornchai Supply ยังคงเดินหน้าต่อในการยกระดับคุณภาพชีวิตจนกระทั่งเกิดงานวีระเพชรครั้งที่หนึ่งขึ้น งานที่เรารวมเพื่อนๆผู้รักนกด้วยกัน งานที่เราคิดว่าเราจะจัดเพื่อให้ยกระดับคุณภาพชีวิต สุขภาพ สวัสดิภาพของสัตว์ และในครั้งที่หนึ่งนั่นเอง นกบินอิสระได้เกิดขึ้นเป็นตัวแรก นกที่มีความสามารถ นกที่สามารถดึงดูดจิตใจผู้คนทั้งงาน นกตัวนั้นเองครับที่ทำให้เกิดกระแสการเลี้ยงนกบินอิสระไปทั่วทั้งประเทศไทยอย่างรวดเร็ว ด้วยเสน่ห์ของนกด้วยความสามารถของเขาทำให้เกิดนักกีฬานกมากมายและผู้ฝึกสอน การฝึกสอนการซ้อมนกเพื่อให้เป็นนกกีฬาได้นั้น เราจำเป็นที่จะต้องเลี้ยงเขาอย่างดี สุขภาพสัตว์จึงดีขึ้นเป็นลำดับต่อมา ปีนี้ครับเป็นปีที่สิบ ของการเกิดนกบินอิสระขึ้นในประเทศไทย Pamornchai Supply จึงจะยกระดับความเป็นกีฬาอย่างแท้จริงให้กับนกบินอิสระ จึงมีการจัดการแข่งขันขึ้นที่ชื่อว่า Thailand Grand Flight Championship สองพันยี่สิบ
ครับก็ในนามของสมาคมนักธุรกิจและการท่องเที่ยวเมืองพัทยานะครับอยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับได้เข้ามาเยี่ยมชมสัมผัสเมืองพัทยานะครับโดยเฉพาะเรื่องของการแข่งบินนกนะครับที่จะเกิดขึ้นจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆของเมืองพัทยา
งานที่เราจะรวมคนรักนกทั่วทั้งประเทศไทย มาเพื่อยกระดับความเป็นกีฬาให้กับนก เพื่อสร้างมาตรฐานการกีฬาให้กับนกที่เรารักกัน ผมเชื่อว่าแนวทางแห่งการกีฬานี้จะก่อให้เกิดสุขภาพและสวัสดิภาพที่ดีแก่นกในอนาคต และแน่นอนครับรายได้ทั้งหมดจากการแข่งขัน โดยไม่หักค่าใช้จ่าย เราจะมอบให้กับสถานีนกน้ำบางพระ เพื่อใช้ในการดูแลสัตว์ที่ถูกทอดทิ้ง สัตว์ป่าที่ถูกลักลอบการขายที่ถูกจัดมาอยู่ที่นี่ครับ สิบเก้า ยี่สิบ ธันวาคม สองห้าหกสาม นี้นะครับ พบกัน Thailand Grand Flight Championship สองพันยี่สิบ ที่นี่ครับ แหลมบาลีไฮ
แล้วพบกันนะครับ พบกันนะครับ
แล้วเจอกันครับ
แล้วพบกันกับพวกเรานะคะ ทีมบางพระ แล้วพบกันนะคะ
แล้วพบกันที่แหลมบาลีไฮนะครับ ไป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 
แล้วพบกันนะครับ